ดีไซน์กินอะไรอ่ะ
เฮ้ยใบตองนี่มันโดนัทของเรานะ
อืมอร่อยจังเลย อุ๊ยแกซื้อมาจากไหนอ่ะดีไซน์เธอมีอีกปะ
พักเบรกสักทีจะได้กินโดนัทให้อร่อยไปเลย
ดีไซน์กินอะไรอ่ะ
เฮ้ยใบตองนี่มันโดนัทของเรานะ
อืมอร่อยจังเลย อุ๊ยแกซื้อมาจากไหนอ่ะดีไซน์เธอมีอีกปะ อุ๊ยซื้อมาอันเดียวเหรอทำไมไม่ซื้อมาเยอะๆล่ะ
ก็ใช่นะสิก็มีอันเดียวนะสิเนี่ยแล้วแกก็เอาของฉันไปกินหมดเลย กินโดยไม่ขออนุญาตได้ไงวะนี่มันโดนัทของฉันนะเว้ย
แค่นี้เองแกก็ไปซื้อใหม่สิ อืมอร่อยอะแกพรุ่งนี้ซื้อมาให้ฉันกินอีกนะ
แกอะควรจะซื้อมาคืนฉันไหมเพราะแกอะเอาของฉันไปกิน
โหแค่นี้เองทำเป็นเรื่องใหญ่ไปได้เป็นเพื่อนกันอะ
เพื่อนกันแต่ถ้าทำแบบนี้ฉันก็ไม่ไหวนะ
เอาน่ะแกแค่โดนัทชิ้นเดียวเองอย่าไปซีเรียสมันเลย
ถ้าแกไม่ขอโทษฉันฉันจะเลิกคบแกฉันทนแกมาหลายครั้งแล้วนะ ไหนจะยืมปากกาไม่คืนเอาลิควิดไปใช้จนหมดแล้วไหนจะทำกบเหลาไฟฟ้าฉันพังอีกถ้าแกไม่อยากเป็นเพื่อนกับฉันก็ไม่ต้องขอโทษฉันก็ได้
เฮ้ยดีไซน์แกโกรธจริงเหรอเนี่ยฉันขอโทษนะแก ต่อไปนี้ฉันจะไม่แย่งอะไรจากแกไปอีกแล้วฉันขอโทษนะฉันสัญญา
ถ้าแกทำแบบนี้อีกครั้งเดียวฉันจะเลิกคบแก
ฉันสัญญาฉันสัญญาฉันไม่ทำแล้วเราไปซื้อโดนัทกันฉันจะซื้อให้เธอสองชิ้นเลยปะแกฉันขอโทษนะปะลุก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 